สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าสัวซีพีทนไม่ไหวประกาศข่าวดีแล้วเจ้าสัวธนินเดินหน้าสู้โควิด สิบเก้า ผุดสองแคมเปญช่วยเหลือคนไทยแจกอาหารสองล้านกล่องสี่สิบจุดทั่วกรุงเทพมหานครปลูกฟ้าทลายโจรผลิตแจกสามสิบล้านเม็ดเชื่อจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้นายธนินท์เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์เปิดเผยว่าในภาวะวิกฤตการณ์แพร่เปิดเผยว่าในภาวะวิกฤตการณ์การแพร่ของโควิด สิบเก้า เช่นนี้ที่มียอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในประเทศวันนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันยี่สิบเจ็ด รายซึ่งถือว่าคนไทยทุกคนได้รับผลกระทบอย่างหนักเรื่องสุขภาพความเจ็บป่วยโดยเฉพาะการดำรงชีพปากท้องประชาชนถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้และยังไม่อาจรู้ได้ว่าสถานการณ์การแพร่ในเว็บล่าสุดนี้จะคลี่คลายในระยะเวลายาวนานเพียงใดแต่ในวิกฤตเช่นนี้เรายังได้เห็นน้ำใจของทุกภาคส่วนเราได้เห็นมูลนิธิภาคประชาชนสื่อมวลชนศิลปินดาราประชาชนออกมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาโดยตลอดทั้งนี้ในส่วนของเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี มีความตั้งใจในการร่วมแรงคนละไม้คนละมือเพื่อก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันโดยจะจัดทำสองโครงการคือโครงการครัวปันอิ่มแจกอาหารสองล้านกล่องและโครงการปลูกฟ้าทลายโจรหนึ่งร้อยไร่ผลิตสามสิบล้านแคปซูลพร้อมแจกฟรีในอีกหนึ่งร้อยวันสำหรับโครงการครัวปันอิ่มผนึกกำลังบริษัทในเครือและพันธมิตรทุกภาคส่วนรวมแจกอาหารสองล้านกล่องในสี่สิบจุดทั่วกรุงเทพมหานครตลอดช่วงเวลาสองเดือนนับจากนี้โดยแบ่งออกเป็นการซื้ออาหารจากร้านอาหารขนาดเล็กและขนาดกลางจำนวนหนึ่งล้านกล่องมาแจกจ่ายเพื่อเป็นการช่วยเหลือด้านรายได้ให้กับร้านอาหารย่อยและอาหารของเครือ ซี พี สมทบอีกหนึ่งล้านกล่องรวมเป็นสองล้านกล่องขณะเดียวกันเปิดกว้างสำหรับเพื่อนๆผู้มีจิตสาธารณะที่จะมาร่วมสมทบเพิ่มเติมและยังต้องผนึกกำลังกับมูลนิธิกลุ่มจิตอาสาภาคประชาสังคมเพื่อระดมกำลังด้านการแจกจ่ายให้ถึงชุมชนที่มีความเดือดร้อนทั้งนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกภาคส่วนที่ยินดีเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือกันซึ่งโครงการครัวบันอิ่มนี้จะมีการประสานไปยังร้านอาหารย่อยเพื่อจัดเตรียมอาหารและควบคุมคุณภาพโดยคำนึงถึงความสะอาดและความปลอดภัยโดยคาดว่าจะพร้อมแจกจ่ายภายในสัปดาห์หน้าโดยจะเน้น สี่สิบ จุดที่ใกล้ชุมชนเพื่อหลีกเลี่ยงการเดินทางและลดโอกาสการแพร่เชื้อส่วนโครงการปลูกฟ้าทลายโจรบนที่ดินหนึ่งร้อยไร่และผลิตเพื่อแจกฟรี สามสิบ ล้านแคปซูลจะใช้พื้นที่ในจังหวัดสระบุรีและใช้เวลาหนึ่งร้อยวันนับจากวันนี้จะพร้อมแจกจ่ายฟ้าทลายโจรจำนวน สามสิบ ล้านแคปซูลฟรีให้กับพี่น้องประชาชนและชุมชนโดยจะดำเนินการแบบปลอดสารพิษทั้งกระบวนการและมีการใช้เทคโนโลยีเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและมีคุณภาพท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ